สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Ham Only Tarot สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเช็คดวงในเดือนสิงหาคมของผู้ที่เกิดชาวธนูกันนะคะว่าดวงการงาน ดวงการเงิน ดวงดวงสุขภาพนะคะ รวมไปถึงเรื่องของโชคลาภนะคะว่ามีอะไรที่ขึ้นมาที่ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างในช่วงสิงหาคมนี้นะคะ คลิปนี้นะคะจะไม่ได้พูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครที่อยากจะดูดวงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ ในเนื้อหาถัดไปนะคะ ของการลงคลิปจะเป็นในเรื่องของดูดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเปิดพื้นดวงกันเลยค่ะว่าในชาวธนูนะคะ ในช่วงสิงหาคมนะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะเตือนหรืออยากจะบอกกับคุณนะคะ ขอให้ไพ่นะคะขึ้นมานะคะว่ามีอะไรโดดเด่นบ้างเนาะดูภาพรวมดูพลังงานตัวคุณเนาะ ราศี ธนู ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นเนาะมีดวงที่ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ สุขภาพนิดนึงนะคะ ช่วงนี้สุขภาพจะไม่ค่อยดีเนาะรวมไปถึงกล้ามเนื้อการปวดบ่ากดปวดไหล่ปวดหลังหรือปวดกล้ามเนื้อนะช่วงนี้ เนื่องจากชาวราศีธนูช่วงนี้ก็รู้สึกคิดอยากจะเก็บเงินเก็บทองเนาะแต่ก็ จริงๆก็มีการวางแผนวางแผนกับชีวิตเนาะอยากที่จะซื้อหลักทรัพย์ซื้ออะไรสำหรับชาวธนูบางท่านที่ช่วงเนี้ยอยากจะซื้อหลักทรัพย์หลักอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันจะมีโอกาสไหมเนาะแต่จริงๆแล้วไพ่บอกเลยว่าวันเนี้ยคือช่วงสิงหาคมอ่ะคุณค่อนข้างที่จะแบบว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะขึ้นมาช่วยเหลือดีนะคะองค์เทพเทวาพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขึ้นมานะคะสำหรับใครที่แบบว่า เป็นคนที่แบบว่าทำบุญไหว้พระตลอดอะเนี่ยเห็นไหม The Magician ขึ้นมาเลยนะคะ The Magician แปลว่าไพ่เทพเนาะใครที่บูชาพระพรหมพระพิฆเนศนะคุณจะได้รับความสำเร็จนะหรือว่าท่านกำลังให้การช่วยเหลืออยู่หรือใครที่คิดอยากจะทำอะไรมันจะมีอะไรที่ ดลจิตดลใจให้คุณอะได้เข้าไปในสิ่งที่มันดีขึ้นนะ เนี่ยมีการเริ่มต้นใหม่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องงานหรือบางคนกำลังคิดอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยแล้วก็มีไพ่เกี่ยวกับครอบครัวขึ้นมาแสดงว่าช่วงเนี้ยใครที่ กำลังที่จะแบบว่าทำอะไรก็ตามอ่ะช่วงเนี้ยมันจะต้องการความสบายใจการที่อยู่แล้วสุขกายสบายใจแต่ก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องคนนิดนึงนะช่วงนี้อาจจะมีคนกำลังที่คิดอะไรที่จะทำแทงข้างหลังคุณอยู่นะบางครั้งอ่ะมันอาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะไว้ใจก็ได้เนาะก็ต้องระมัดระวังแบบอย่าไว้ใจใครมากช่วงนี้เนาะแล้วคุณก็เลยรู้สึกจืดชืดเบื่อเซ็งกับชีวิตความเป็นอยู่ในช่วงนี้จนทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอ่ะก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวคือช่วงนี้คุณจะเป็นคนโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะไพ่พระขึ้นมาเนี่ยก็เลยบอกว่ามีความปลงเล็กน้อยเนาะกับกับชีวิตในช่วงนี้เนาะพยายามอย่าทำอะไรที่จะทำให้ตัวเองเหนื่อยนะคะจะไม่ค่อยส่งผลดีการงานช่วงนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่เนาะเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่ค่อนข้างจะทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างเป็นการเริ่มต้นที่ดีขึ้นนะคะตอกเงินตอกเหรียญตอกทรัพย์เนี่ยใบเนี้ยขึ้นมาใครที่อยากจะซื้อรถนะค่อนข้างที่จะแบบว่าเออมีอะไรที่แบบว่าอยากจะได้หลักทรัพย์เพิ่มไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นรถอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ เนาะก็ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะมันอาจจะยังไม่ได้สำเร็จกับทุกๆเรื่องเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูว่าเนี่ยใบเนี้ยสิบ สิบ สิบดาบเนี่ยมันขึ้นมาเป็นอุปสรรคของคุณเนี่ยทำไมดวงของคุณช่วงเนี้ยเป็นใบเดียวเลยที่เป็นใบที่แบบว่าแฮมมองว่ามันเป็นอุปสรรคที่มันค่อนข้างไม่ดีเลยเกี่ยวกับเรื่องของไม่ว่าจะสุขภาพไม่ว่าจะเรื่องของการผ่าตัดหรืออะไรเงี้ยหรือถ้าช่วงเนี้ยใครที่เกิดราศีธนูคิดอยากจะทำศัลยกรรมทำสวยทำงามโอเคทำแล้วดีทำแล้วเลิศนะแต่ว่า ด้วยความที่แบบว่าช่วงเนี้ยมันเลยทำให้แบบ ดวงของคุณอ่ะจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องเหมือนแบบว่าเจอเรื่องที่มันแบบว่าแย่ๆแย่ก่อนถึงจะดี ก็ต้องระวังเนาะส่วนการงานเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกันก่อนเนาะ การงานมีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกการงานในช่วงเดือนสิงหาคมนี้กับชาวราศีเมษบ้างอ่ะขอโทษค่ะชาวราศีธนูบ้าง ก็เบื่อเนาะอยากจะอิสระ แต่ไพ่เขาบอกว่าให้อดทนให้ไฟให้สู้ให้ลุยต่อเพื่อการเงินที่มันกำลังจะดีขึ้น ใครที่คิดอยากจะทำงานที่ทำมากกว่าหนึ่งงานดี มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเพิ่ม หรือใครที่ช่วงนี้กำลังทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการที่ต้องใช้เงินที่มันค่อนข้างแบบว่าเกี่ยวกับการเงินเอาเงินเอางานเอาเงินไปหมุนเกี่ยวกับ การทำอะไรพวกเนี้ยจริงๆแล้วช่วงเนี้ยให้ระมัดระวังเนาะอย่าประมาทกับการบางคนทำทำด้านเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดนะคะทำการทำการเทรดการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยระมัดระวังเนาะก็ต้องแบบว่าต้องดูให้มันดีๆ และงานของคุณเนี่ยมักจะเจออุปสรรคในเรื่องของการแข่งขัน อาจจะต้องอาจจะต้องสู้ต้องไฟอีกเนาะมันจะทำให้คุณเบื่อแล้วจะทำมันทำอะไรไม่ได้อะมันมันเหมือนสถานการณ์มันทำให้คุณจะต้องแบบว่าต้องต้องลุยต้องสู้อะเนาะสำหรับชาวธนูบางคนรู้สึกอยากจะอิสระอยากจะออกมาทำอะไรที่มันแบบ เป็นตัวของตัวเองสบายใจอยากใช้ความสามารถอยากใช้อะไรจริงๆคุณเป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะแต่ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งวู่วามเนาะใจเย็นๆอย่าเพิ่งแบบว่าทำอะไรแบบว่าช่วงเนี้ยมันจะมีอารมณ์แบบว่า อยากจะแบบออกมาติดๆเลยอะเหมือนช่วงนี้เหมือนคนที่ บางคนอะแนะนำว่าอ่ะลองลองแบบว่าไปหา passion อะไรก็ได้แบบไปลองไปท่องเที่ยวไปอะไรดูเพื่ออาจจะทำให้คุณแบบว่า กลับมาแบบ กลับมา balance กับกับเรื่องของการงานคุณได้ก็ได้นะคือเหมือนช่วงเนี้ยคุณอยากจะเที่ยวอยากจะอะไรหรือเปล่าก็อย่าประมาทกับชีวิตละกันเนาะช่วงเนี้ยก็อะไรก็ตามอ่ะช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการที่คุณจะทำอะไรที่จะต้องแบบว่าออกจากงานเนาะคือมันมีเรื่องเงินรอคุณอยู่ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกันต่อเลยกับเรื่องเงิน อะไรที่ไพ่ทำไมเขาถึงบอกให้คุณอดทนอดอดกลั้นในการสู้กับเรื่องงานต่อเดี๋ยวให้ไพ่ช่วยบอกเลย เรื่องการเงินชาวราศีธนูในช่วงสิงหาคมจะเป็นอย่างไร การเงินระวังการที่เอาเงินไปเสี่ยงแล้วมันจะแบบว่าเกิดการสูญเสียเงินอย่างกระทันหัน นะคะ แล้วคุณจะเครียดมากเนาะ เนี่ยแล้วคุณจะรู้สึกเบื่อแล้วคือใครช่วงเนี้ยทำอะไรกับการเงินให้ระมัดระวังเลยคุณเสี่ยงมากกับการที่เงินคุณจะหายแบบว่า บางคนอะเงินอยู่ๆเงินก็แบบว่าเอาเงินไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ก็ต้องระวัง เนาะ ใครที่เล่นหุ้นช่วงเนี้ยอยากให้ระวังนิดนึง ชาวธนูที่เล่นหุ้นเล่นอะไรพวกเนี้ย ดวงมันเหมือนต้องรีบช้อนรีบทำอะไรที่มันแบบว่าให้มันแบบรีบนิดนึงอะคือเหมือนช่วงเนี้ยมันเหมือนมันกำลังจะเกิด เรื่องของ การที่มันเกิด การตกของการการเงินมันรุนแรงมากอะเนาะ และทำให้คุณเครียด ทำให้คุณกังวล ทำให้คุณรู้สึกตึงๆกับสถานการณ์เลย มันเบื่อเฉยชื่อไปเลย เหมือนแบบ ท้อเลยอะ พอ พอการเงินตรงนี้มันแย่หรือมันหายไป ส่วนใครนะคะที่เป็นราศีธนูช่วงนี้ที่แบบไม่ได้ทำอะไรพวกนี้ก็ ระมัดระวังเนาะ ระมัดระวังการใช้จ่ายช่วงนี้คุณจะแบบว่ามีการที่เงินออกแรงเนาะ อาจจะเข้าแรงออกแรงก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ การเงินก็ ก็ต้องคอยเก็บเนาะ อยากจะเก็บตังค์ก็ต้องคอยเก็บให้ได้นะคะ จริงๆขึ้นมาสิบใบแรกก็แหละ คุณอยากจะเก็บเงินเก็บอะไร รีบเก็บเนาะในช่วงนี้ ต่อไปนะคะ ไพ่อยากจะเตือนอะไรชาวราศีธนูบ้างนะ ให้ไพ่ช่วยบอกกัน องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาดีมากสำหรับชาวธนูในช่วงนี้นะ แนะนำว่า เออ ชาว ชาวธนู เดี๋ยวจะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกบอกว่าไงบ้างเนาะ ใครที่แบบไหว้พระสวดมนต์ดีมากเลย อู้ จำได้ไหมคะ The Magician ที่บอกไพ่องค์เทพเทวาขึ้นมาเนี่ย เออ เนี่ย องค์เทพเทวากุศลผลบุญที่ทำไปเนี่ยขึ้นมา หลักทรัพย์อะไรที่อยากหวังไว้เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะแบบว่า เออ จริงๆก็มองหลักทรัพย์ไว้ก็ดีนะ เดทเนี่ย เดท เดทขึ้นมา จริงๆ องค์เทพบอกเลยนะวันเนี้ย ทำอะไรระมัดระวังให้ดี ดวงมันตกนะ เนี่ย โดยเฉพาะสถานการณ์การเงินช่วงเนี้ย ต้องเมเนจจัดการจัดสรร ให้มันดี ไม่งั้นนะการเงินถึงขั้นเดท ช็อต นะคะ แสดงว่าช่วงนี้อยากเสี่ยงโชคหรือเปล่า ถ้าอยากที่จะเสี่ยงโชคหรือเสี่ยงทำอะไรสักอย่างหนึ่งช่วงเนี้ย อาจจะต้องไม่เหมาะเลยสำหรับคุณ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาดีมากนะ กุศลผลบุญมันเป็นช่วงของ การที่คุณจะได้ ทำการเปลี่ยนแปลงในช่วงเนี้ย มันจะเกิดจาก การกระทำที่ผ่านมาของคุณอะ ถ้าวันนี้คุณมั่นใจว่าคุณใจเย็น คุณไม่ใจร้อน คุณแบบว่า สถานการณ์มันก็ดี จริงๆราศีธนูช่วงเนี้ย ดวงมันค่อนข้างที่จะแบบว่า ถ้า ถ้า ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเจอแต่เรื่องแย่ๆมาตลอดอะ คุณก็มีโอกาสที่จะเจอเรื่องดีๆนะ มันเป็นพลิกฟื้นในช่วงสิงหาคมนี้นะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะ ก็จริงๆดวงคุณน่ะอยากจะซื้อหลักทรัพย์หรืออยากจะเปลี่ยนเงินเป็นหลักทรัพย์ อยากอะไรก็พยายามใจเย็นๆช่วงนี้ดวงคุณไม่เหมาะกับการที่จะทำอะไรต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ มันเหมือนแบบดวงของคุณมันมีเกณฑ์ในเริ่มต้นจะทำการเริ่มต้นใหม่ๆ มันมีการเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัวดวง ฉะนั้นระมัดระวังการเงินให้ดีนิดนึงเนาะ มีไพ่เดทขึ้นมา ไพ่บอกเลยนะช่วงนี้ดวงตกเหมือนมีคอให้ไปทำบุญลงศพนะคะ หนึ่ง ทำบุญลงศพนะคะ จะส่งผลดีกับชาวธนูมากยิ่งขึ้น สอง บูชาองค์เทพเทวาที่เป็นพระพิฆเนศหรือว่าเป็นพระพรหมให้ช่วยในเรื่องของความสำเร็จหรือช่วยในสิ่งต่างๆให้เกิดความสบายใจขึ้นเพราะว่าไพ่ใบนี้มันอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะมีความเครียดกับครอบครัวหรือครอบครัวแบบว่าเออเหมือนช่วงนี้ครอบครัวอาจจะแบบว่าให้กำลังใจคุณดีคุณก็พยายามโฟกัสที่คนที่รักคุณละกันนะในช่วงเนี้ยก็จริงๆดวงคุณมีทางเลือกกับชีวิตนะคะอย่าอย่าแบบว่าอย่าคิดว่าวันนี้มันเครียดมันกดดันมันหนักนะมันอาจจะมีอะไรที่แบกรับภาระ เยอะก็จริงสำหรับชาวธนูบางคนแต่สำหรับชาวธนูที่ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าดวงตัวเองไม่ดีเลยอ่ะก็คิดใหม่เนาะบางครั้งอ่ะดวงของคุณอาจจะเจอเรื่องแย่ๆมาหรือบางคนสุขภาพไม่ค่อยดีระบบหมุนเวียนเลือดไม่ค่อยดีก็ต้องระมัดระวังด้วยนะรวมถึงช่วงนี้มันจะมีความแบบหน้ามืดหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวัง ประมาณนี้มีความหน้ามืดเวียนหัวอยู่บ่อยๆเหมือนโลกหมุนๆในช่วงเนี้ยมันเกี่ยวกับระบบหมุนเวียนเลือดจะไม่ค่อยดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะก็คือว่าทำบุญอะไรให้มันดีทำบุญลงศพเนาะจะได้ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดดวงในช่วงนี้ดวงไม่ได้ดีหรือว่าไม่ได้แย่ที่สุดแต่ถือว่าเป็นดวงที่มีการที่ไพ่อะบอกกล่าวเตือนได้ตรงจุดมากที่สุดนะคะในช่วงสิงหานี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะรับแต่สิ่งดีๆคำทำนายดีๆไปเนาะอะไรที่ไม่ดีนะเป็นพลังงานการแก้ไขหรือการป้องกันเนาะอย่าเอาไปเครียดหรือกดดันหรือเครียดหรือคิดมากเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะก็ยังเปิดรับคิวเรื่อยๆนะคะสามารถแอดมาที่ ไลน์ แอด only tarot นะคะเป็น ไลน์ แอดของแฮมเองเนาะแล้วก็กิจกรรมนะคะวันนี้แจ้งกิจกรรมนิดนึงสำหรับชาวราศีธนูนะคะที่ฟังคลิปนี้จนจบนะคะก็ สามารถพิมพ์นะคะกิจกรรมว่า คอมเมนต์น้อมรับคำทำนายนะคะลุ้นนะคะเป็นผู้โชคดี การดูดวงฟรีนะคะดูดวงฟรี หนึ่งชั่วโมงนะคะต่อหนึ่งท่านก็คือว่า วันนี้ผู้โชคดีจะมีหนึ่งท่านเนาะที่จะได้ดูดวงฟรีกับแฮมจะเป็นคนที่พลังงานดึงดูดกับแฮมมากที่สุดนะคะแฮมจะเลือกมาหนึ่งคนประกาศผลวันที่สิบห้าสิงหาคมนี้นะใครนะคะที่ฟังตรงเนี้ยอย่าพลาดโอกาสในการที่จะแบบว่าเล่นเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบลุ้นมากเพราะว่าคนที่ฟังจนจบคลิปอะมันมีน้อยมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณฟังจนจบคลิปแล้วอะ คุณคุณพิมพ์คอมเมนต์เลยว่าน้อมรับคำทำนายนะมันมีโอกาสสูงมากที่ ช่องช่องแฮมเนี่ยไม่ค่อยมีคอมเมนต์ด้วยหนึ่ง สองคนฟังจบคลิปใน YouTube น้อยจะมีแค่คุณนี่แหละที่ฟังจนจบคลิปนะคะสู้ๆนะคะวันนี้เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะขอให้ผ่านพ้นเรื่องแย่ๆนะคะขอให้เก็บเงินเก็บทองขอให้ร่ำรวยนะคะมีเงินมีทองขอให้ชีวิตนะคะถ้าเกิดว่าใครให้เจอเรื่องแย่ขอให้มันดีขึ้นภายในเร็วๆวันนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ